ลองนึกภาพตามผมนะครับ วันหนึ่งคุณเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต เห็นสินค้าตัวเดิมที่คุณเคยซื้อเป็นประจำ บรรจุภัณฑ์ดูสวยขึ้นนิดหน่อย ป้ายเขียนว่า ขนาดใหม่คุ้มค่ากว่าเดิม คุณหยิบมันขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แล้วรู้สึกว่า เออ ราคานี้ก็ยังโอเคนะ แต่ถ้ามีใครมาบอกทีหลังว่า ราคาเท่าเดิม แต่ปริมาณลดลงเล็กน้อย เราจะรู้สึกยังไงครับ อาจจะยิ้มแห้งๆ แล้วพูดในใจว่า โดนเข้าแล้วสินะ นี่แหละครับ คือศิลปะของการตั้งราคา ที่ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขเลย แต่เปลี่ยนความรู้สึกของลูกค้าได้ทั้งหมด ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่ เข้าใจคน เข้าใจธุรกิจ podcast วันนี้ผมมดแดงครับ ขอบคุณสมาชิกช่องทุกคนมาก ๆ นะครับ ที่คอยฟัง คอยแชร์ คอยคอมเมนต์กันอยู่ตลอด ผมอ่านทุกคอมเมนต์จริง ๆ ครับ บางวันแอบอ่านตอนกล่อมลูกนอนด้วยซ้ำ ขออภัยถ้ายังไม่ได้ตอบ เพราะทั้งงานทั้งการเลี้ยงลูกเล็กนี่ มันชุลมุนหน่อย แต่ทุกข้อความที่คุณผู้ฟังส่งมา มันเติมพลังให้ผมมากจริง ๆ ขอบคุณจากใจเลยครับ เอาล่ะครับ หัวข้อวันนี้ชวนคิดมาก ตั้งราคาอย่างไรให้ลูกค้ารู้สึกว่าถูก ทั้งที่จริงแพงเท่าเดิม คำถามนี้ไม่ได้ท้าทายคนทำธุรกิจ แต่มันเปิดเผยด้านที่ซับซ้อนของจิตใจผู้บริโภคเลยทีเดียว มนุษย์เราไม่ได้ตัดสินราคาแบบเครื่องคิดเลข เราไม่ได้ดูแค่ตัวเลข แต่ดูความรู้สึกที่ราคานั้นสร้างขึ้นในใจ เพราะฉะนั้นการตั้งราคาจึงไม่ใช่เรื่องของต้นทุนกับกำไรอย่างเดียว แต่มันคือการออกแบบภาพจำในสมองของลูกค้า สมองมนุษย์มีวิธีประเมินราคาที่แปลกมาก เราไม่ได้ถามตัวเองว่าของนี้เท่าไหร่ แต่เราจะถามว่าของนี้คุ้มไหมกับสิ่งที่ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าคุ้ม ต่อให้แพงขึ้นเราก็ยังซื้อ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าไม่คุ้ม ต่อให้ลดราคา เราก็ลังเล ลองยกตัวอย่างง่ายๆครับ กาแฟแก้วหนึ่ง ราคา 60 บาท ในร้านกาแฟรถเข็น เราจะรู้สึกว่าแพง แต่ราคาเดียวกันนี้ ถ้าวางอยู่ในร้านที่ตกแต่งดี มีกลิ่นหอม มีเพลงคลอ มีที่นั่งสบาย มีบาริสต้าทำเท่ๆ เรากลับรู้สึกว่า ราคานี้สมเหตุสมผล ทั้งที่กาแฟจริง ๆ อาจไม่ได้ต่างกันมากเลย เพราะฉะนั้นบริบทหรือ context คือสิ่งที่เปลี่ยนการรับรู้ราคาโดยตรง ราคามีสองมิติครับ มิติแรกคือมูลค่าทางตัวเลข แต่มิติที่สองคือมูลค่าทางอารมณ์ และมิติที่สองนี่แหละ ที่ทรงพลังจนทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าถูก ทั้งที่จริงแพงเท่าเดิม หนึ่งในเทคนิคที่คลาสสิกที่สุดในประวัติศาสตร์การตลาดคือ การใช้เลขลงท้าย 9 อย่างราคา 999 บาท แทนที่จะเป็น 1,000 บาทพอดี เพราะสมองของเรามีแนวโน้มอ่านตัวเลขจากซ้ายไปขวา เราจึงรู้สึกว่า 999 หลักร้อย ในขณะที่ 1,000 ดูเป็นหลักพัน ทั้งที่ต่างกันแค่ 1 บาท นี่เรียกว่า left digit effect เป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นแทบจะโดยอัตโนมัติในสมอง นักจิตวิทยาพบว่า เมื่อคนมองเห็นราคาที่ลงท้ายด้วย 9 เขามักจะประเมินว่ามันถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัด แม้ส่วนต่างจริง ๆ จะน้อยจนแทบไม่มีความหมาย แต่แบรนด์ที่เก่งจริง เขาไม่หยุดแค่การเปลี่ยนตัวเลขครับ เขาเปลี่ยนความรู้สึกของราคาทั้งระบบเลย เขาออกแบบให้ลูกค้ารู้สึกว่ากำลังได้ของมากขึ้นในราคาเท่าเดิม แม้ว่าความจริงอาจตรงกันข้ามด้วยซ้ำอย่างการใช้คำพูดอย่าง ขนาดใหม่คุ้มค่ากว่าเดิม หรือแพ็คใหม่แต่ราคาเท่าเดิม มันกระตุ้นให้สมองรู้สึกว่าได้โบนัสจากการซื้อครั้งนี้ ทั้งที่ในความเป็นจริง ปริมาณอาจลดลงเล็กน้อยด้วยซ้ำอีกเทคนิคหนึ่งคือ การเปรียบเทียบราคาแบบมีจุดอ้างอิง เช่น วางสินค้าราคาสูงกว่าข้างๆ เพื่อให้ของที่เราต้องการขายดูคุ้มกว่าโดยอัตโนมัติ อันนี้เรียกว่า anchoring effect เมื่อสมองมีสมอให้เกาะ มันจะประเมินราคาที่เหลือตามกรอบนั้นทันที เช่น ถ้าเสื้อหนึ่งตัวราคา 2,500 บาท วางข้างๆ เสื้ออีกตัวที่ราคา 5,900 ลูกค้าจะรู้สึกว่า อันนี้ไม่แพงเท่าไหร่ แต่ถ้าเสื้อ 2,500 ถูกวางไว้ข้างเสื้อ 800 อารมณ์จะเปลี่ยนทันทีครับ เราจะรู้สึกว่าแพงไปหน่อยไหม แบรนด์ระดับโลกเล่นกับจิตวิทยาตรงนี้อย่างละเอียดมาก ไม่ใช่แค่ราคา แต่รวมถึงการจัดเรียงสินค้า การเลือกคำในป้ายโปรโมชั่น แม้แต่สีของป้ายลดราคา ก็ถูกทดสอบมาแล้วว่า สีแดงทำให้คนรู้สึกว่าได้ส่วนลดมากกว่าสีอื่น ทั้งที่ส่วนลดเท่ากัน แล้วคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สมองคนเรามีระบบหนึ่งชื่อว่า System One Thinking มันคือระบบคิดเร็วอัตโนมัติ ไม่ใช้เหตุผล เวลาที่เราเห็นคำว่าลดราคา หรือแถมฟรี ระบบนี้จะทำงานก่อนทันที โดยไม่ผ่านการวิเคราะห์เชิงลึก เรารู้สึกว่าต้องรีบซื้อไว้ก่อน เพราะกลัวพลาดโอกาสดีๆ แบรนด์รู้เรื่องนี้ดีมากครับ เขาจึงไม่ขายแค่ตัวสินค้า แต่ขายความรู้สึกว่ากำลังได้ของคุ้มค่า แม้ว่าราคาจริงจะเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นเล็กน้อยก็ตาม พูดง่ายๆก็คือ ลูกค้าไม่ได้ซื้อราคาถูก แต่ซื้อความรู้สึกว่า ฉันฉลาดที่ซื้อ เพราะฉะนั้นการตั้งราคาให้คนรู้สึกว่าถูก คือการออกแบบประสบการณ์ทางอารมณ์ ไม่ใช่แค่ตัวเลขในป้าย ใน part ต่อไป เราจะไปต่อในมุมที่ลึกกว่านั้นครับ ว่าทำไมสมองถึงหลงรักความคุ้มค่าแบบนี้ และทำไมบางครั้ง แม้รู้ว่ามันไม่ได้ถูกจริง เราก็ยังรู้สึกดีที่จะจ่ายอยู่ดี อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เพราะ part ต่อไป ผมจะพาคุณผู้ฟังเจาะเข้าไปถึงรากของจิตวิทยาราคาว่าทำไมสิ่งที่แพงเท่าเดิม ถึงทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังได้ของถูกอยู่เสมอ
เคยไหมครับ เราเห็นคำว่า ลดราคา 50%แล้วรีบเข้าไปซื้อ ทั้งที่ถ้าคิดดีๆ เราไม่เคยต้องการของชิ้นนั้นตั้งแต่แรกเลย แต่พอเห็นคำว่า ลดครึ่งหนึ่ง มันเหมือนมีเสียงในหัวบอกว่า ไม่ซื้อถือว่าพลาด นี่คือหนึ่งในกลไกที่ทรงพลังที่สุดของสมองมนุษย์ และมันอธิบายได้ว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าของแพง ถูกลงได้อย่างมหัศจรรย์ ยินดีต้อนรับกลับมาครับ คุณผู้ฟังอยู่กับผม มดแดง ในเข้าใจคน เข้าใจธุรกิจ podcast เรากำลังคุยกันในหัวข้อ ตั้งราคาอย่างไร ให้ลูกค้ารู้สึกว่าถูก ทั้งที่จริง แพงเท่าเดิม part นี้เราจะลงลึกไปในจิตวิทยาของการรับรู้ราคา หรือที่นักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเรียกว่า Perceived Value Psychology สิ่งที่น่าสนใจคือ สมองของคนเราไม่ได้ถูกออกแบบมา เพื่อคิดเลขแม่นๆ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อเอาตัวรอด ดังนั้นเวลาต้องตัดสินใจเรื่องราคา เราจึงไม่คำนวณอย่างมีเหตุผลแบบนักบัญชี แต่ใช้ทางลัดทางคิด หรือที่เรียกว่า cognitive bias เพื่อประเมินความคุ้มค่าอย่างรวดเร็ว หนึ่งในทางลัดที่ทรงพลังที่สุดคือ anchoring effect หรือผลของสมอที่เราพูดถึงใน part ที่แล้ว เวลามีราคาใดราคาหนึ่งตั้งไว้ก่อน ราคานั้นจะกลายเป็นจุดอ้างอิงให้สมองทุกครั้ง ไม่ว่าจะสมเหตุสมผลหรือไม่ก็ตาม สมมุติคุณผู้ฟังเห็นโทรศัพท์รุ่นหนึ่ง ราคา 49,000 บาท รู้สึกว่ามันแพงใช่ไหมครับ แต่พออีกวันร้านเดียวกันเอาป้ายมาติดว่า ลดจาก 69,000 เหลือ 49,000 ทันทีเลยครับที่ความรู้สึกเปลี่ยน เราจะไม่คิดว่า 49,000 แพง แต่จะคิดว่า โอ้โห ลดตั้ง 20,000 ทั้งที่ตัวเลขสุดท้ายเท่าเดิมเป๊ะ นี่คือพลังของการตั้งสมอราคา แบรนด์จึงมักวางสินค้ารุ่นแพงไว้ก่อนเสมอ เพื่อให้รุ่นที่อยากขายจริงดูคุ้มค่าโดยเปรียบเทียบ ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ได้ซื้อของที่ถูกที่สุด แต่ซื้อของที่รู้สึกว่าคุ้มที่สุดในสายตาตัวเอง และไม่ใช่แค่ป้ายราคานะครับ แม้แต่คำพูดก็สามารถเป็นสมอได้เหมือนกัน อย่างคำว่า พิเศษ ลดจำกัดเวลา รุ่นสุดท้าย หรือราคานี้เฉพาะสมาชิกเท่านั้น สมองจะรีบตีความว่ามันคือโอกาส และเมื่อเรารู้สึกว่ากำลังได้โอกาสดี เราจะลดการตั้งคำถามเรื่องราคาทันที อีกเทคนิคหนึ่งที่แบรนด์ใช้ได้ผลคือ framing effect หรือกรอบการเล่าเรื่อง เพราะสิ่งที่เปลี่ยนความรู้สึกของลูกค้าไม่ใช่ราคาในตัวมันเอง แต่คือวิธีที่ราคานั้นถูกเล่าออกมา ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ระหว่างคำว่า ลดราคา 20%กับ ซื้อวันนี้ประหยัดได้ 200 บาท ตัวเลขจริงเท่ากัน แต่ผลทางอารมณ์ต่างกันมหาศาล เพราะประโยคที่ 2ทำให้สมองเห็นผลกำไรชัดเจน คนจะรู้สึกว่า ฉันได้อะไรบางอย่างกลับมา นี่คือจิตวิทยาแบบ gain framing ที่ทรงพลังมาก ไม่เพียงเท่านั้น การเปลี่ยนหน่วยของราคา ก็สามารถเปลี่ยนความรู้สึกได้ด้วย เช่น แทนที่จะบอกว่าสมาชิกเดือนละ 600 บาท ลองพูดว่าวันละ 20 บาท สมองจะรู้สึกว่ามันถูกลงอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งที่ผลรวมเท่ากัน เพราะหน่วยเล็กลงจึงดูเหมือนจ่ายน้อยลง เทคนิคนี้เรียกว่า price reframing และเป็นเครื่องมือที่นักการตลาดยุคใหม่ใช้บ่อย โดยเฉพาะ business subscription หรือรายเดือน เพราะมันช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ในใจเราจะคิดว่า แค่วันละ 20 เอง แต่พอรวมทั้งปีกลายเป็น 7,200 บาท โดยที่เราแทบไม่รู้สึก บางแบรนด์ก็ใช้เทคนิคซ่อนราคาในคุณค่า แทนที่จะพูดถึงเรื่องตัวเลข เขาจะพูดถึงสิ่งที่ได้ อย่างเช่น แทนที่จะบอกว่าคอร์สเรียนราคา 4,000 บาท เขาจะพูดว่า ลงทุนเพียงครั้งเดียว แต่สร้างทักษะติดตัวตลอดชีวิต ทันทีที่คำว่าลงทุนเข้ามาแทนคำว่าจ่าย อารมณ์ของผู้ฟังจะเปลี่ยนเลยครับ เพราะคำว่าลงทุนทำให้สมองรู้สึกว่าเราจะได้ผลตอบแทนกลับมา นี่คือเหตุผลว่าทำไมการตั้งราคาจึงไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่คือการจัดกรอบอารมณ์ของลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องการราคาที่ถูกที่สุด เขาแค่ต้องการเหตุผลทางอารมณ์ ที่จะรู้สึกว่า ฉันตัดสินใจได้ถูกต้อง แล้วทำไมสมองเราถึงยอมตกหลุมนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก คำตอบอยู่ในโครงสร้างของสมองที่ชื่อว่าอะมิกดาลา ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการตอบสนองทางอารมณ์ เวลาเราเห็นคำว่าลดราคา อะมิกดาลาจะหลั่งสารโดปามีนเล็กๆออกมาทำให้รู้สึกตื่นเต้น คล้ายกับตอนเจอของฟรี เป็นรางวัลทางจิตใจที่เกิดขึ้น แม้ยังไม่ได้ซื้อของเลย ยิ่งกว่านั้น สมองเรายังมีปรากฏการณ์ชื่อ loss aversion หรือความกลัวที่จะเสียมากกว่าความอยากได้ นักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมอย่างเดเนียล คานิแมนค้นพบว่ามนุษย์รู้สึกเจ็บจากการสูญเสียมากกว่าความสุขที่ได้มา เมื่อแบรนด์บอกว่าโปรโมชั่นนี้หมดภายในวันนี้ เราจึงรู้สึกกลัวว่าจะเสียโอกาส มากกว่าจะดีใจกับส่วนลดจริง ๆ แล้วเราก็รีบควักเงิน ทั้งที่ไม่ได้ต้องการของชิ้นนั้นตั้งแต่แรกเลย พูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ คนเราซื้อของด้วยอารมณ์ แล้วค่อยหาเหตุผลมาสนับสนุนภายหลัง เราซื้อเพราะรู้สึกดี รู้สึกคุ้ม รู้สึกได้เปรียบ แล้วจึงอธิบายตัวเองว่า ก็มันลดเยอะ ทั้งที่ถ้ามองด้วยเหตุผล ราคานั้นอาจไม่ต่างจากเดิม นี่คือความละเอียดอ่อนของการรับรู้ราคา และนี่คือเหตุผลที่ทำให้แบรนด์ที่เข้าใจมนุษย์ สามารถขึ้นราคาได้โดยไม่โดนต่อต้าน เพราะเขาไม่ได้ขึ้นตัวเลข เขาขึ้นคุณค่าในใจคน ใน part สุดท้าย เราจะมาดูกันครับว่า แล้วในมุมของคนทำธุรกิจ เราจะใช้จิตวิทยาการตั้งราคาอย่างไร ให้ทั้งลูกค้ารู้สึกว่าถูก และเรายังได้กำไรอยู่ครบ โดยไม่หลอกลวง แต่สร้างคุณค่าที่ลูกค้ารับรู้ได้จริง เพราะในท้ายที่สุด การตั้งราคาให้รู้สึกว่าถูก ไม่ใช่เรื่องของการปิดตาลูกค้า แต่คือการเปิดใจเขาให้เห็นว่าสิ่งที่ได้มันมีค่ากว่าที่จ่ายจริง ๆ อย่าเพิ่งไปไหนครับ part ต่อไปเราจะคุยกันว่า แบรนด์ระดับโลกตั้งราคายังไง ให้ลูกค้ารู้สึกดี แม้จ่ายมากกว่าเดิม และคนเก่งด้านธุรกิจเขามองราคาไม่ใช่เป็นตัวเลข แต่เป็นภาษาที่พูดกับใจคน
กลับมาครับคุณผู้ฟัง เราได้เห็นแล้วว่าสมองมนุษย์รับรู้เรื่องราคา ผ่านความรู้สึกมากกว่าตัวเลข ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วในมุมของคนทำธุรกิจ เราจะตั้งราคาอย่างไร ให้ลูกค้ารู้สึกว่าถูก ทั้งที่จริง ๆ แล้ว ราคานั้นไม่เปลี่ยนเลย หรืออาจสูงขึ้นด้วยซ้ำโดยไม่ต้องหลอกลวง ไม่ต้องเล่นกล แต่ใช้พลังของการเข้าใจคน วันนี้ผมมดแดงจะพาคุณผู้ฟังเข้าใจเทคนิคเหล่านี้แบบลึกถึงโครงสร้างครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า ราคาที่ลูกค้ารับรู้ มันไม่เท่ากับราคาที่เราตั้ง สิ่งที่ลูกค้าเห็นคือป้ายราคา แต่สิ่งที่ลูกค้ารู้สึกคือความยุติธรรมของราคา หรือที่นักจิตวิทยาการตลาดเรียกว่า perceived fairness ลูกค้าจะยอมจ่ายทันที ถ้าเขารู้สึกว่าราคานี้สมเหตุสมผล ไม่จำเป็นต้องถูกกว่าคู่แข่งด้วยซ้ำแต่ต้องรู้สึกว่าสิ่งที่จ่ายสอดคล้องกับสิ่งที่ได้ และตรงนี้แหละครับ คือพื้นที่ที่แบรนด์เก่งๆ สร้างความได้เปรียบมหาศาล วิธีหนึ่งที่แบรนด์ระดับโลกใช้กันมานานคือ การเปลี่ยนกรอบของการจ่าย จากการเสียเงิน ให้กลายเป็นการแลกคุณค่า เช่น Starbucks ไม่ได้ขายกาแฟแก้วละ 150 บาท แต่ขายช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเอง Apple ไม่ได้ขายโทรศัพท์ราคาแพง แต่ขายประสบการณ์ของการเป็นส่วนหนึ่งของนวัตกรรม แม้ราคาจะสูง แต่เมื่อคุณรู้สึกว่ามันเชื่อมกับคุณค่าในตัวเอง ราคานั้นจะไม่รู้สึกว่าแพงอีกต่อไป หลักจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้เรียกว่า value translation คือการแปลราคาจากตัวเลขไปเป็นความหมาย แบรนด์จะพูดกับจิตใจมากกว่ากระเป๋าเงิน และนั่นทำให้คนรู้สึกว่า ของแพงยังคุ้ม อีกเทคนิคหนึ่งคือ the decoy effect หรือตัวล่อราคา แบรนด์จะสร้างตัวเลือกหนึ่งที่ดูไม่น่าซื้อ เพื่อทำให้ตัวเลือกที่อยากขายดูคุ้มกว่าอย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเห็นราคาไอศครีมถ้วยเล็ก 60 บาท ถ้วยใหญ่ 120 บาท คนส่วนใหญ่จะลังเล แต่ถ้ามีเพิ่มตัวเลือก ถ้วยกลาง 110 บาทเข้ามา ลูกค้าจะหันไปเลือกถ้วยใหญ่ทันที เพราะดูคุ้มกว่า ทั้งที่จริงราคาก็เท่าเดิม แต่สมองเรารู้สึกว่าเลือกแบบนี้ฉลาดกว่า นี่แหละครับ คือความงามของจิตวิทยาราคา มันไม่ใช่การลดราคาจริง แต่ลดแรงต้านทางจิตใจ เทคนิคต่อมาที่ใช้ได้ผลเสมอคือ bundle pricing หรือขายเป็นชุด มนุษย์มีแนวโน้มจะรู้สึกว่าของหลายอย่างรวมกันในราคาก้อนเดียว คุ้มกว่า แม้จะไม่ถูกจริงก็ตาม เช่น ซื้อคอร์สเรียน 3 หัวข้อ ในราคา 2,999 บาท กับการซื้อแยกหัวข้อละ 999 บาท ความต่างของราคาจริงมีไม่มากนัก แต่ลูกค้าจะรู้สึกว่าซื้อแบบรวมดีกว่า เหมือนได้ของฟรีอีกหนึ่งหัวข้อ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้คือ mental accounting สมองของเราชอบจัดหมวดหมู่ค่าใช้จ่าย ถ้าเป็นเงินก้อนเล็กหลายก้อน จะรู้สึกเหมือนเสียหลายครั้ง แต่ถ้ารวมเป็นก้อนเดียว จะรู้สึกเหมือนจ่ายแค่ครั้งเดียว และนั่นทำให้ความเจ็บจากการจ่ายเงินลดลงโดยอัตโนมัติ
อีกกลยุทธ์หนึ่งที่ทรงพลังมากคือ ราคาที่ผูกกับพฤติกรรม เช่น การตั้งราคาแบบรายเดือน รายปี หรือจ่ายตามการใช้งาน แทนที่จะขายขาดราคาเดียวจบ เพราะเมื่อคนรู้สึกว่าสามารถควบคุมการจ่ายได้ ความรู้สึกว่าแพงจะลดลงทันที Netflix ทำแบบนี้ได้ลงตัว เขาไม่ได้บอกว่าคุณต้องจ่าย 4,200 บาทต่อปี แต่พูดว่าแค่เดือนละ 349 บาท ดูได้ไม่จำกัด ทั้งที่คำนวณรวมแล้วไม่ได้ถูกเลย แต่การเล่าให้เป็นรายเดือนทำให้สมองรู้สึกเบากว่าเห็นตัวเลขทั้งก้อน และที่สำคัญที่สุดคือ การใช้เวลาเป็นส่วนลด สมองของเรามีแนวโน้มจะให้ค่ากับสิ่งที่ได้ทันที มากกว่าสิ่งที่ต้องรอ เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งราคาโดยใส่แรงจูงใจเชิงเวลา เช่น ซื้อวันนี้ฟรีอัปเกรดตลอดปี หรือสั่งตอนนี้ส่งพรุ่งนี้ฟรี ลูกค้าจะรู้สึกว่ากำลังได้มากกว่าเดิม ทั้งที่ราคาจริงเท่าเดิม นี่คือการใช้พลังของ immediate gratification bias หรืออคติที่หลงรักสิ่งตอบแทนทันใจ แต่เหนือเทคนิคทั้งหมด สิ่งที่ทรงพลังที่สุดคือ ความจริงใจของแบรนด์ครับ เพราะลูกค้าไม่ได้โง่ครับ เขาอาจจะไม่รู้ว่ากลยุทธ์เหล่านี้เรียกว่าอะไร แต่เขาสัมผัสได้ว่า แบรนด์ไหนใช้มันเพื่อเอาเปรียบ กับแบรนด์ไหนใช้มันเพื่อสร้างความยุติธรรมในการแลกเปลี่ยน แบรนด์ที่เข้าใจคนจริง ๆ จะไม่พยายามทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าของถูก แต่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าสิ่งที่จ่ายไปคุ้มค่า เพราะคำว่าถูกอาจทำให้ซื้อครั้งเดียว แต่คำว่าคุ้มจะทำให้กลับมาซื้ออีกครั้ง ซึ่งนั่นคือ main cost คือมูลค่าประโยชน์ทางด้านจิตใจ หรือ area value ที่ทำให้ตัวแบรนด์นั้นทำอะไรก็สามารถ price capture มาจากตรงนี้ได้ เราจึงเห็นว่าแบรนด์บางแบรนด์ขึ้นราคามากกว่าเดิมทุกปี แต่ยอดขายกลับโตขึ้น เพราะเขาไม่ได้ขายสินค้า แต่ขายความสบายใจที่ลูกค้าได้รับหลังการจ่ายเงิน พูดให้เห็นภาพนะครับ ของแพงแต่ซื้อแล้วสบายใจ กับของถูกแต่ซื้อแล้วไม่มั่นใจ สุดท้ายลูกค้าจะเลือกอย่างแรกเสมอ และนี้คือบทเรียนสำคัญที่สุดของตอนนี้ การตั้งราคาให้ลูกค้ารู้สึกว่าถูก ไม่ใช่การหลอกตา แต่คือการเข้าใจว่า ราคาที่คนยอมจ่าย คือราคาที่หัวใจเขาบอกว่ามันยุติธรรม คุณผู้ฟังครับ ธุรกิจที่เข้าใจเรื่องนี้จะไม่กลัวการขึ้นราคา ไม่กลัวคู่แข่งที่ลดราคา เพราะเขารู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์กับลูกค้า ไม่ได้ผูกกันด้วยตัวเลข แต่ผูกกันด้วยความรู้สึกคุ้ม ที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่ลูกค้าซื้อ และสำหรับคุณผู้ฟังที่ทำธุรกิจอยู่ตอนนี้ จำไว้นะครับ ลูกค้าไม่ได้อยากได้ของถูก เขาอยากรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจได้ดี เพราะในท้ายที่สุดแล้ว คนไม่ได้ซื้อเพราะราคาถูกที่สุด แต่ซื้อเพราะรู้สึกฉลาดที่สุดในตอนนั้น และนั่นคือเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมของแพงเท่าเดิม ถึงทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันถูกลงได้ คุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่จนจบ part นี้ ผมมดแดง ขอบคุณจากใจจริงครับ ที่ยังฟังและสนับสนุนช่องนี้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เสมอ บางคืนยังแอบยิ้มตอนเห็นชื่อคุณผู้ฟังเดิมๆที่แวะมาทักทาย ขอให้ทุกคนใช้ความเข้าใจนี้ สร้างธุรกิจที่ลูกค้ารู้สึกดี ไม่ใช่แค่ตอนซื้อ แต่ทุกครั้งที่นึกถึงแบรนด์ของคุณ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับอีกเรื่องหนึ่งของเข้าใจคน เข้าใจธุรกิจ ที่จะทำให้เราเห็นว่าในโลกของการตลาดนั้น คนคือหัวใจและความเข้าใจคือกำไรที่แท้จริง